นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, block it.
มาแล้วมาแล้วคร
นี่คือสัปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บโกดังของเล่นเริ่มต้นในราคา100 เดียว100 เดียวเท่านั้น เรายกของเล่นราคาถูกเกรดพรีเมียมมาที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการเด็กรถไฟรถบังคับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เครื่องครัว ตัวต่อ ตุ๊กตา และอื่นๆอีกมากมาย เชิญเข้ามาชมก่อนได้เลยครับ ของเล่นเกรดพรีเมียม ราคาถูกคุณภาพสูง เชิญเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยคร
นี่คือสปอัตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บอยากได้ชิ้นไหนสอบถามได้เลยครับ เชิญครับ เชิญครับ